เช็คก่อนซื้อ อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะบนท้องถนน ถ้าหากเรามีกล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญ ใช้เป็นหลักฐานชั้นดีก็คงจะดีไม่น้อย เชื่อว่าหลายคนคงกำลังมองหากันอยู่ วันนี้เช็คก่อนซื้อเลยขอเสนอ ห้า กล้องติดรถยนต์รุ่นฮิต ยี่ห้อไหนดี ราคาคุ้มค่าในปี สองพันสิบเจ็ด มาฝากกัน เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของทุกคน ฟีเจอร์เด่น G วัน ดับเบิลยู กล้องติดรถยนต์ยอดนิยมตัวแรกที่เรานำเสนอ มีขนาดหน้าจอแสดงผล สองจุดเจ็ด นิ้ว ตัวเลนส์มีความกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก สามารถถ่ายกลางคืนได้ดี บันทึกวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มีระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ เพิ่มความคมชัดในสภาพแสงน้อยในเวลากลางคืน และระบบ G Sensor ที่สามารถล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ โดยไฟล์จะไม่ถูกบันทึกซ้ำ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวต่อมาคือ Xiaomi Yi Dash Cam หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนด้วยจอ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดแปด และกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา สามารถบันทึกวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ เพิ่มความคมชัดในสภาพแสงน้อย และ G Sensor ระบบล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และไฟล์จะไม่ถูกบันทึกซ้ำ แถมมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่เมื่อขับรถออกนอกช่องทางเดินรถ หรือใกล้จะชนรถคันหน้า รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องมีระบบ Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ ใช้โหลดไฟล์วิดีโอได้ทันที ราคา สองพัน บาทค่ะ Viofo เอ หนึ่งหนึ่งเก้า กล้องติดรถยนต์ทรงกระทัดรัดที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้ว โดยเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดแปด กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สามารถปรับองศากล้องได้ถึง สี่ ทิศทาง บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หรือ สอง เค และยังมี G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และไฟล์จะไม่ถูกบันทึกซ้ำ หากใครที่กลัวบอกตำแหน่งพิกัดไม่ถูก Viofo เอ หนึ่งหนึ่งเก้า ยังมี จี พี เอส บอกตำแหน่งอยู่ในตัว รองรับหน่วยความจำ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วก็เลยทีเดียว ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ Transcend DrivePro สองร้อย กล้องติดรถยนต์ที่มาพร้อมกับเลนส์แก้วถึง เจ็ด ชั้น เพิ่มความคมชัดและรายละเอียดของภาพให้สูงมากขึ้น มีจอ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดสี่ นิ้ว เลนส์ เอฟ สองจุดศูนย์ กว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา บันทึกวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มี G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุด้วย และไฟล์ก็จะไม่ถูกบันทึกซ้ำ มี Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือ ที่จะช่วยให้เราสามารถดูคลิปสดผ่านแอปพลิเคชัน หรือดาวน์โหลดคลิปได้รวดเร็ว รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวสุดท้าย BlackVue DR หกห้าศูนย์ จี ดับเบิลยู แบบ หนึ่ง Channel กล้องติดรถยนต์ดีไซน์เรียบหรูสุดล้ำ สามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องศา โดยกล้องสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่มีจอ แอล ซี ดี แต่มี Wi-Fi ในตัวเพื่อเชื่อมกับอุปกรณ์มือถือในการดูคลิปสดผ่านแอปพลิเคชัน และยังสามารถดาวน์โหลดคลิปได้ ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างก็คือ หากเราจอดรถไว้แล้วถูกรถชน ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้าไปแจ้งเตือนให้เราด้วย มีระบบ Sony ซี มอส Sensor ที่ทำให้ภาพคมชัดมากขึ้น และยังมี G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และไฟล์ก็จะไม่ถูกบันทึกซ้ำ มี จี พี เอส Map บอกพิกัดของรถ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา แปดพัน บาทค่ะ สรุปเลยนะ เรียกได้ว่า ห้า กล้องติดรถยนต์ราคาคุ้มค่าปี สองพันสิบเจ็ด ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ ต้องมีโดนใจสำหรับคนที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์อย่างแน่นอน สำหรับราคาและการรับประกันอาจจะต้องเช็คกับทางตัวแทนจำหน่ายอีกครั้งเพื่อความแน่นอนนะคะ เช็คก่อนซื้อ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวได้แบบเต็มๆ ได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับคราวหน้ารายการเช็คก่อนซื้อจะเอาอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามชมและกด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ